จะดูแลตัวเองยังไงดีนะครับ หลังจากติดโควิด แล้วก็หายแล้วนะครับ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้เราอ่ะเป็นคนที่ต้องอยู่กับปัจจุบัน พยายามมีความสุขกับอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ จะได้ไม่ต้องกังวลกับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาในอดีต อันดับที่สองนะครับ ให้พยายามสังเกตตัวเองนะว่าร่างกายคุณเนี่ยไหวสักแค่ไหน เวลานอนพักอาจจะต้องนอนมากขึ้นนะครับ อันดับที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของการพยายามปรับจังหวะชีวิตนะครับ พยายามหาว่าตอนนี้คุณทำได้มากแค่ไหนนะครับ แล้วคุณก็ปรับให้มันอยู่เท่านั้นนะฮะ จนกว่าร่างกายคุณจะพร้อมแล้วคุณค่อยกลับมาทำทุกอย่างได้ตามเดิม อันดับที่สี่นะครับ เขาพูดถึงว่าให้พยายามทำกิจกรรมอะไรที่มันมีความสุขได้ง่ายๆ สุดท้ายนะครับ หาตัวช่วยสิครับ เราออกไปคุยกับเพื่อนนะครับ ขอคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ กับเพื่อนครอบครัวคุณพ่อคุณแม่นะครับ